เดี๋ยวจะแจ้ง เบื้องต้นว่าสัปดาห์หน้าของพวกเรานั้นนะครับ ครูจะสอบกลางภาคนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าครูจะสอบกลางภาค ทีนี้ให้พวกเราไปดูอะไรนะครับ หนึ่งคือดูคลิปวิดีโอที่ครูเคยโพสต์ไว้ให้นะครับ คลิปวิดีโอต่างๆที่ครูโพสต์ไว้ให้ แล้วก็สองไปดูพวกใบงานนะครับ ไปดูพวกใบงานแบบทดสอบเก็บคะแนนเนี่ย ถ้าใครทำได้คะแนนเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนเยอะสูงนะครับ พวกเนี่ยพวกความรู้นู่นนี่นั่นนะครับ รวมไปถึงแบบก็คือครูอาจจะเอาข้อแบบทดสอบเก็บคะแนนนั่นแหละ แต่ว่าครูอาจจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปจาก ยี่สิบ ข้อเป็น สามสิบ ข้อ แล้วก็มีข้อเขียนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนาะ เดี๋ยวจะเป็นการสอบกลางภาค โดยที่การสอบกลางภาคนั้นนะครับ จะมีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนนะครับ เก็บคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนเนาะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใครมามาอ่ะ ทีนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของนะครับ โครงงานแล้วก็การออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ พูดในเรื่องสัปดาห์ที่แล้วก่อน สัปดาห์ที่แล้วครูให้พวกเราทำอะไรนะ จำได้ไหม สัปดาห์ที่แล้วครูให้พวกเราได้ทำกรอบแนวคิดของการออกแบบของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งก็เราได้เอาพวกปัญหาเนาะ แล้วก็ความรู้นะครับ ความรู้พื้นฐาน ความรู้ทักษะนะครับ ข้อจำกัดบริบทต่างๆ รวมไปถึงครูให้พวกเราไปเซิร์ชหาข้อมูลในเรื่องของการคิดออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ หรือว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมว่ามันมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะ จำได้ไหม ถามเลยแล้วกัน กัญญารัตน์ครับอยู่ไหม กัญญารัตน์อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
กัญญารัตน์ เอ่อ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเลยดูตื่นเต้น
แป๊บนึงค่ะ รายงานอยู่ไหน
งานอยู่ไหนฮัลโหล ได้ยัง เออเออเอออ่าเพื่อนบอกเจ็ด อ่าเนตตี้เนตตี้เนตตี้อยู่ไหม กิติพัฒน์
อยู่ค่ะ
มีกี่ขั้นตอนลูก
หกค่ะ
เออ แล้วทำไมเพื่อนบอกเจ็ดวะ อ่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับซึ่งเราก็จะเอากระบวนการนั้นนั่นแหละมาเป็นกระบวนการในการสร้างโครงงานนะครับหรือว่าสร้างกระบวนการต่างๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบแล้วก็ การออกแบบโครงงานนะครับโครงงานของเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะสร้างโครงงานนะครับโครงงานของในลักษณะของเทคโนโลยีหรือว่าโครงงานคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ เขาก็จะมีกระบวนการก็คือเขาจะใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั่นแหละนะครับ แต่เขาก็จะอิงเอาระบบของเทคโนโลยีเข้ามาด้วยนะครับ ระบบของเทคโนโลยีนั้นคือเขาจะเอามาให้ดูว่ามันต้องมี กระบวนการหรือว่าต้องมีวิธีการทำโครงการยังไงนะครับ ซึ่งนะครับโครงการของ เทคโนโลยีหรือว่าโครงการของคอมพิวเตอร์นะครับโครงงานเนาะโครงงานหรือโครงการโครงงานนั่นแหละนะครับ เขาก็จะมีวิธีการอยู่ทั้งหมด วิธีการนะครับวิธีการทำอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับวิธีการทำทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเขาก็จะทำการ จัดทำโครงการนะครับ จัดทำนี่ก็คือเหมือนกับว่าเสนอโครงการไปหาปัญหามาไปรวบรวมข้อมูลมานะครับว่า มันมีปัญหาอะไรที่อยู่ในชุมชนอยู่ในแถวบ้านอยู่ เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะครับที่เราจะนำเทคโนโลยีนั้นไปทำการแก้ไขปัญหานะครับ ทีนี้พอเรา ไปหา ไปหาปัญหามาแล้วอันเนี้ยขั้นตอนที่หนึ่งคือไปหาปัญหาขั้นตอนที่สองเมื่อเราพบปัญหาแล้วนะครับ เราก็ต้องรวบรวมเอาข้อมูลแล้วก็ไปรวบรวมเอาข้อมูลเอาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นนะครับ นำมาเพื่อมาเป็นข้อมูลให้เรารู้ว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยมันมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะยกตัวอย่างเช่น ปัญหาน้ำท่วม อ่าเราไปพบปัญหาแล้วว่าปัญหาน้ำท่วมอ่ะมันมีปัญหากับ อยู่ในรอบตัวเราอยู่แถวบ้านเราแต่ทีนี้นะครับเรา ก็ไปรวบรวมหาวิธีการแก้ไขปัญหามานะครับในขั้นตอนที่สองและในการขั้นตอนที่สามก็คือเราต้องทำการเลือก เอาเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราก็สร้างโครงงานขึ้นมานะครับแล้วก็ทำจนกระบวนการของโครงงานกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับจนสำเร็จนะครับซึ่งมันมีทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับทีนี้เมื่อเราเอานะครับขั้นตอนหรือว่าวิธีการทั้งสี่วิธีการเนี่ยมาเปรียบกับระบบของเทคโนโลยีจำระบบของเทคโนโลยีได้ไหมระบบของเทคโนโลยีประกอบไปด้วยอะไรบ้างครูถามเลยพรพันธ์หวังรอด
อะไรนะครู
ระบบของเทคโนโลยีประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ระบบ
จำได้ไหมอันที่เคยเรียนตอนม สี่
ระบบของเทคโนโลยีให้ตอบเป็นอย่างเป็นข้อหรือยังไง
มันมีอะไรบ้างองค์ประกอบของระบบของเทคโนโลยีเนี่ย
องค์ประกอบของระบบเทคโนโลยีแป๊บนึงครู
โอ้ย search Google อีกแหละจำไม่ได้อีกแหละ
ครูนิดนึง
เนี่ยก็เปิดให้ดูอยู่เนี่ยก็อยู่หน้าจอก็มีจะไป search Google ทำไม
มันมองไม่เห็นนะครูแต่ตาสั้น
นี่ โอ้ยตายละอ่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 ะ
อ๋ออ๋อ
จำได้ไหม
input output อะไร
เออมี in
input
input pro อะไร
process output process
อ่าแล้วก็
output
output แล้วก็มีอะไรอีกอันนึง
feedback
ถูกต้อง เอฟ บี แล้วกันนะครับหรือว่า feedback นะครับมันจะต้องจำเป็นจะต้องมีสี่องค์ประกอบนี้ก็คือ input process output แล้วก็ feedback นะครับ input อะไรคืออะไรนะครับ input ก็คือความต้องการปัญหานะครับความต้องการที่อยากจะจะทำโครงงานขึ้นมาเนี่ย input ก็คือความต้องการนี่คือ input ความต้องการนะครับหรือว่าระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหานะครับมนุษย์อยากจะสร้างระบบขึ้นมาหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรขึ้นมานั่นแหละคือตัวป้อนหรือว่า input นะครับส่วน process คือกระบวนการนี่ process คือกระบวนการกระบวนการอะไรก็คือก็คือระบบที่เราจะมาทำงานเพื่อที่จะสัมพันธ์กันนะครับระบบที่จะมาทำงานเพื่อที่จะสัมพันธ์กันคืออะไรกระบวนการทางเทคโนโลยีก็คืออะไรก็คือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้งหกข้อที่พวกเราไปหามานั่นแหละนะครับจะอยู่ในขั้นของกระบวนการนะครับทีนี้นะครับผลลัพธ์หรือว่า output คืออะไรก็คือเทคโนโลยีที่เราได้มาเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละคือผลลัพธ์นะครับส่วนข้อมูลย้อนกลับก็คือประสิทธิภาพของ <laughs> ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีนะครับหรือนะครับการนำเทคโนโลยีไปต่อยอดนะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างเทคโนโลยีเกิดขึ้นมาเทคโนโลยีแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูไปอ่านความน่ารักของพวกเราเนาะที่ครูให้ทำเอาชื่อของเทคโนโลยีขึ้นมาเนาะแล้วก็ให้วาดภาพเทคโนโลยี บางคนอะไรนะ สร้างเรือเรือไอจากภัยน้ำท่วม บางคนก็ที่พ่นเอ่อใครว่าใครนี่แหละทำเป็นโดมเลยนะโดมโดมพ่นวัคซีนโอ้โคตรเท่นะครับ แล้วทีนี้นะครับการที่เราสร้างเทคโนโลยีนั้น เราก็ต้องเอาเทคเอาเอ่อการปรับปรุงแก้ไขเทคโนโลยีเนี่ยนำไปต่อยอด ยกตัวอย่างเช่น วัคซีน วัคซีนถามว่าเราสร้างขึ้นมารอบแรกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ เราก็ต้องทำการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด นั่นแหละก็คือการที่เราเรียกว่า feedback นะครับ อย่าลืมเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ จะประกอบไปด้วยอยู่สี่องค์ประกอบนี่แหละ input process output แล้วก็ feedback นะครับ มันก็จะเป็นวนลูปกันอยู่นี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับยกตัวอย่างอันนี้ขอทบทวนเนาะนะครับ ตัวอย่างของระบบของเทคโนโลยีนะครับ ก็ที่ประกอบไปด้วย input process output นะครับ ในเรื่องของนะครับ เอาตัวอย่างของกระบวนการ กระบวนการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเอาลองเอามาใส่ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีวิธีการยังไงนะครับ โดยที่ตัวป้อนหรือว่าตัว input นะครับ ก็คือก็คืออะไร ก็คือความต้องการที่เราจะใช้รถยนต์เพื่อความสะดวกสบายใช่ไหม คือเราอยากได้รถแหละเราอยากได้เราอยากเดินทางไปไหนมาไหนเพื่อความสะดวกสบาย นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกตัว input ก็คือความต้องการนะครับ input ก็คือความต้องการ ความต้องการที่จะสร้างระบบ ความต้องการที่จะความสะดวกสบายอะไรพวกเนี้ยที่ที่ครูเคยพูดไปนะครับ แล้วก็นะครับพอมากระบวนการของเทคโนโลยีก็คือเขาก็จะทำการสร้างรถยนต์ด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมบ้างแหละ หรือว่ากระบวนการต่างๆ ที่เราจะทำให้ได้รถยนต์ขึ้นมานะครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ก็จะทำการพัฒนาระบบรถยนต์ หรือว่าระบบเครื่องยนต์ให้ทันสมัยนะครับ แล้วก็ต้องมีการผลิตเครื่องยนต์หรือว่ารถยนต์เนี่ยให้เพิ่มตามความต้องการของมนุษย์ที่มันมีมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างวัคซีน ถ้าสมมติตอนนี้เราต้องการวัคซีน คนที่นำเข้าวัคซีนเขาก็ต้องนำเข้ามาเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของเราใช่ไหมแต่ถามว่าเขาเอาเข้ามาไหมตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงใครเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกนะ ส่วนผลผลิตก็คือนะครับ ก็คือรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ส่วน feedback คืออะไร feedback ก็คือ ก็คือการเปรียบเทียบคุณภาพของรถยนต์นะครับ กับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองเอาไปให้กลุ่มเป้าหมายใช้ แล้วก็ไปถามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยว่า เฮ้ย เทคโนโลยีชิ้นเนี้ย มันตรงตามความต้องการของคุณหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตรงตามความต้องการของคุณก็คือโอเค เทคโนโลยีนี้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ แต่ถ้าไม่ตรงคุณก็ต้องย้อนกลับไปปรับปรุงตั้งแต่ย้อนกลับไปถามดูว่าความต้องการของคุณมีอะไรบ้าง ย้อนกลับไปขั้นกระบวนการว่าเราจะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้ตรงตามความต้องการนะครับ มันก็ต้องวนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ นี่ก็คือนะครับ กระบวนการของเทคโนโลยีทั้งหมดบนโลกใบนี้เลยนะครับ สามารถอิงได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนี่ก็คือระบบทางเทคโนโลยีนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองอันก็คือเป็นกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ กระบวนการของเทคโนโลยีแล้วก็องค์ประกอบที่สัมพันธ์กับกระบวนการของเทคโนโลยีนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ใครไม่ทันก็แคปไว้นะลูก เพราะว่าเดี๋ยวครูออกข้อสอบตามพวกนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของกระบวนการของเทคโนโลยีนะครับ หรือว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ก็คือหนึ่งคุณต้องระบุปัญหาหรือความต้องการก่อนนะครับ กระบวนการแรกเลยขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกคือคุณต้องระบุปัญหาก่อนว่าคุณมีปัญหาอะไร คุณต้องระบุความต้องการก่อนว่าคุณต้องการอะไรนะครับ พอระบุปัญหาหรือความต้องการเสร็จปุ๊บ <coughs> การระบุปัญหาหรือความต้องการนั้น เราก็ต้องไปดูรอบๆตัวเรา หรือว่าไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นปัญหา หรือว่าเป็นความต้องการนะครับส่วนเราระบุเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา โดยการที่เราจะไปทำการ search ใน Google บ้างแหละนะครับ หรือว่าเราจะไปทำอ่านในห้องสมุด หรือว่าไปดูงานวิจัย หรือว่าไปดูบทความอ่านหนังสือ หรือว่าไปรวบรวมข้อมูลจากวิธีการต่างๆนะครับ เช่นการสำรวจ การสังเกต การสัมภาษณ์ การสัมมโนอะไรพวกนี้นะครับ ถือเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลเพื่ออะไร เพื่อที่จะมีแหล่งข้อมูลที่จะเก็บไว้ว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะ มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ทีนี้พอเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการเลือกวิธีการที่ได้จากข้อสองเนี่ย เลือกวิธีการเลือกมานะครับเลือกมาว่าจะใช้วิธีการไหนนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนข้อสี่เมื่อส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ เมื่อเราเลือกวิธีการเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เมื่อเราเลือกวิธีการเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องทำการออกแบบ เทคโนโลยีที่เราเลือกหรือว่าวิธีการที่เราจะเลือกเนี่ยออกแบบและทดเอ้ยและปฏิบัตินะครับลงมือทำนะครับ ออกแบบ ออกแบบวิธีการในการแก้ปัญหาที่เราเลือกมาออกแบบมาให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือสร้างสร้างขึ้นมาเลยขั้นตอนที่สี่คือขั้นตอนการสร้าง ลงมือทำ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะพอขั้นตอนที่ห้าเราจะทำการพอเราได้เทคโนโลยีมาแล้วเราทำการทดสอบนะครับเทคโนโลยีทุกอย่างต้องมีการทดสอบนะครับ พอทดสอบเสร็จแล้วต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ประเมินผลนะครับปรับปรุงแก้ไขแล้วประเมินผลก็คือ เอ่อเป็นเกี่ยวข้องกับ เอ่ออะไรนะ เป็นเกี่ยวข้องกับการว่าเฮ้ยเราเทคโนโลยีไปทดลองแล้วไปปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับมันก็จะทำให้รู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง แล้วก็เจ็ดก็คือการนำเสนอทีนี้ครูถามหน่อย กิติพัฒน์ครับ กิติพัฒน์
ค่ะ
เอ่อ กระบวนการเทคโนโลยีเนี่ยมันต่างจากกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมข้อไหนอ่ะ มันต่างกันยังไงอ่ะ
ทดสอบค่ะ
ใช่ไหม เขารวมเอาการทดสอบขั้นตอนที่ห้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับขั้นตอนที่ห้ากับขั้นตอนที่หกรวมไว้อยู่ในกระบวนการเดียวกันใช่ไหมครับ แม่นบอ
ค่ะ
เออนั่นแหละครับก็คือ สังเกตดูนะครับกระบวนการทางเทคโนโลยีแล้วก็กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั้นนะครับก็จะ มันต่างกันก็แค่ มันแยกข้อห้ากับข้อหกออกจากกันแค่นั้นแหละแต่โดยรวมแล้วมันก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้นะครับในการ กระบวนการเทคโนโลยีนั้นนะครับเขาก็จะพูดถึงเรื่องของนะครับการที่เราจะสร้างเป็นกระบวนการทั้งหกหรือเจ็ดขั้นตอนเมื่อกี้เราจะต้องมีอะไรเข้ามาเป็นส่วนประกอบบ้างมีองค์ประกอบบ้างนะครับ องค์ประกอบแรกของกระบวนการของเทคโนโลยีนั้นก็คือทรัพยากรนะครับหรือว่า resource นะครับ แล้วก็มีอันที่สองก็คือปัจจัยที่ขัดขวางเทคโนโลยีนะครับเมื่อมีทรัพยากรแล้วก็ต้องมีปัจจัยที่ขัดขวางนะครับเดี๋ยวคุณดูก่อนอ่ะโอเค อ่า ทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรของเทคโนโลยีนั้นจะประกอบไปด้วยเจ็ด ด้านนะครับ เจ็ดทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรที่หนึ่งคืออะไรคือมนุษย์ นะครับ ถ้าไม่มีมนุษย์ มันเกิดเทคโนโลยีได้ไหม รุ่งนภา รุ่งนภา
คะ
ถ้าสมมติไม่มีมนุษย์มันจะมีเทคโนโลยีไหม
ไม่ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าเทคโนโลยีคือสิ่งที่
ต้อง
สิ่งที่มนุษย์
สร้างขึ้น
ถูกต้องนะครับ ก็คือเทคโนโลยีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็คือปัจจัยแรกเลยในการที่เราจะมีทรัพยากรก็คือเราจำเป็นต้องมีมนุษย์นะครับ สอง เราจำเป็นต้องมีข้อมูลสารสนเทศนะครับ ข้อมูลสารสนเทศคืออะไร ก็คือกระบวนการที่สอง เนี่ย กระบวนการที่สองก็คือเนี่ย ข้อมูล สารสนเทศ ปึ๊บเนี่ย กระบวนการที่สองรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะครับ ซึ่งทรัพยากรนั้นก็ต้องมีข้อมูลแล้วก็สารสนเทศเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ อันที่สามก็คือมีวัสดุ อันที่สี่มีเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ วัสดุเครื่องมืออุปกรณ์ก็คือเป็นวัสดุที่จะเอามาผลิตเอามาสร้างเทคโนโลยีนะครับ อันที่ห้านะครับก็คือจะมีพลังงานนะครับ ถามว่าเทคโนโลยีต้องจำเป็นต้องมีพลังงานไหมจำเป็นนะครับ ถ้าไม่มีพลังงานก็ไม่สร้างไม่สามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีได้ เช่นโทรศัพท์มือถือจำเป็นต้องมีพลังงานแบตเตอรี่ใช่ไหมขนาดคนคนยังจำเป็นต้องมีพลังงานเลย ถ้าคุณไม่ได้นอนสักสิบวันน่ะคุณสามารถทำงานได้ไหมล่ะนะครับ แล้วก็ด้านที่หกก็คือทุนและทรัพยากร ถ้าไม่มีทุนหรือทรัพยากรไม่มีเงินสามารถสร้างเทคโนโลยีได้ไหมเจ็ดชดา
อะไรนะครับ
ถ้าไม่มีทุนหรือว่าทรัพยากรสามารถสร้างเทคโนโลยีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ถูกต้องนะครับ ไม่ได้เพราะมันต้องมีทุนมันต้องมีเงินนะครับ และสุดท้ายต้องมีเวลานะครับคุณถามหน่อย คุณถามถามถูกคนเลย รัชนีกรอยู่ไหมครับ รัชนีกรครับ
ค่ะ
เวลา เวลามีส่วนสำคัญอย่างไรต่อเทคโนโลยีครับ ตามความเข้าใจของเรา อืม รัชนีกรครับ รัชนีกรครับ อย่างเงียบสิครับ เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นจะได้ตอบนะครับ
อาจารย์ทวนคำถามใหม่ค่ะ
<laughs> ครูถามว่าเวลา เวลา เขามีส่วนประกอบ เขามีส่วนประกอบสำคัญอะไร ในทางเทคโนโลยี ตามความเข้าใจของเรา มันมันสำคัญอย่างไรต่อเทคโนโลยีอะเวลา หลับแล้วมั้ง ได้ไหม อย่าเงียบอย่าเงียบ เป็นความเข้าใจ
กำหนดเวลาพูดแบบว่าอะไรนะ ประมวลผลนะคะ
อ่า อ่าประมวลผล โอเค เดี๋ยวคุณถามคนอื่นแล้วกัน อ่าณัฐวัฒน์พารสครับ อยู่ไหมครับ อ้าวเงียบ
ครับ
เวลามีความสำคัญยังไงกับเทคโนโลยีครับ
ต้องใช้เวลาในการค้นหาเป็นเวลาจำเป็นครับ ในการ
อ่า
ค้นหาข้อมูลว่าประชาจะจำเป็นต่อเทคโนโลยีอย่างไรบ้าง
อ่า เออ มันทวนคำถามคุณแล้ว อ่า โอเคนะครับ เวลานะครับ ก็คือมีความสำคัญอย่างไรก็คือสำคัญตรงที่ถ้าเทคโนโลยีมีเวลาให้เขาเยอะ เขาก็จะสามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีนั้นอ่ะออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างวัคซีน วัคซีนนะครับ วัคซีนอะไรที่มันเป็นวัคซีนแบบ ผลิตออกมาที่ได้เร็วที่สุดจำได้ไหม อ่ะเอามองในประเทศไทยแล้วกัน วัคซีนที่เราฉีดยังไม่ได้ฉีดกันทุกวันนี้ก็คือซิโนแวคใช่ไหม ที่ ที่แบบทำมาเร่งด่วนนะเป็นวัคซีนเร่งด่วนนะครับ วัคซีนฉุกเฉินนะครับ ถามว่าเวลาน้อย ถามว่าวัคซีนทำออกมาแล้วมันดีไหม มันมีประสิทธิภาพไหม ก็มีแต่มีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเราไปเจอพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาเป็นไง เขามีเวลาให้เขาปีหนึ่งสองปีปุ๊บเขามีประสิทธิภาพสามารถทำลายไวรัสได้อะไรพวกนี้นี่คือเวลาของเทคโนโลยีนะครับ ก็คือถ้ามีเวลาเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะผลิต เทคโนโลยีได้มีประสิทธิภาพ แต่ทางกลับกันก็คือถ้า เทคโนโลยีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถผลิตหรือว่าสร้างขึ้นได้ในเวลาที่จำกัดแล้วมีประสิทธิภาพอันนั้นก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีเหมือนกัน นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือปัจจัยที่ทำให้เกิดการขัดขวางเทคโนโลยีนะครับทำให้ เทคโนโลยีนั้นเกิดขึ้นได้ยากนะครับก็คือหนึ่ง เวลาที่จำกัด นะครับสองเงินงบประมาณที่จำกัด สามขาดบุคลากรสี่ขาดเครื่องมือห้าขาดทักษะ ฝีมือและหกความเชื่อแล้วก็แนวคิดนะครับ จำได้ไหมว่ามีช่วงหนึ่งที่ เอ่อ คนอ่ะไม่ฉีดวัคซีนเพราะกลัวตาย นี่มันเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นแนวคิดว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนแล้วตายมันเพราะว่ามันมีข่าวออกมาไงคนก็กลัวใครก็กลัวใช่ไหมแต่ทีนี้พอพอเราไปรู้ประโยชน์ของวัคซีน ว่าเออฉีดไปเถอะ ถ้าฉีดไปก็อ่ะอย่างน้อยมันก็ป้องกัน นู่นนี่นั่นนะครับนั่นแหละก็คือเป็นพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่ขัดขวางเทคโนโลยีนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมีครูได้ไปโพสต์โพสต์โพสต์อยู่ใส่ละ ครูได้ไปโพสต์รูปนี้ให้เราแล้วนะครับให้พวกเรานะครับวาดรูปนี้ใส่กระดาษนะครับว่าทรัพยากรทางเทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ การปัจจัยที่ขัดขวางเทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะครับวาดรูปตัวนี้นะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปโพสต์ลงใต้นี้ได้เลยนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าสัปดาห์หน้าขออนุญาต สอบกลางภาคนะครับให้พวกเราไปดูในแบบทดสอบเก็บคะแนนดีๆ ตามนี้แหละนะครับตามนี้ไม่ได้บอกอะไรนะตามนี้แหละนะครับตามนี้แหละแต่ก็จะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับหวังว่าทุกคนจะสอบได้คะแนนเต็มเพราะว่าครูจะกำ จำกัดเวลาเหมือนเดิมนะครับใครที่มาสอบทีหลังก็คงต้องตัดคะแนนลดลงไปจากสมมติ มาสอบในช่วงเวลาเต็มยี่สิบนะครับมาสอบช่วงท้ายๆก็อาจจะลดหลั่นคะแนนลงมาแล้วก็คะแนนไม่ต้องซีเรียสว่าได้เยอะได้น้อยแต่ทำให้ได้เต็มเพราะคุณสอบอะไรคุณจะทำอะไรกับข้อสอบคุณก็ได้ นะครับ โอเคเข้าใจไหมจ๊ะ ฮัลโหล
เข้าใจค่ะ
โอเค อ่าครับสำหรับวันนี้ก็เวลาที่เหลือก็ไปทำงานให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ เนี่ย เนี่ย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  แสงดาวอยู่ไหมครับ มะนาวอยู่ไหม